กลับเข้าสู่สภากาแฟเวทีชาวบ้านนะครับวันนี้เราได้เห็นภาพนะครับการเปลี่ยนแปลง ของสังคมพัฒนาการแต่ละช่วงกาลเวลาเราได้เห็นแล้วว่าเส้นทางการพัฒนาที่กระตุ้นไปสู่การบริโภคที่ไม่สิ้นสุดเนี่ย พี่น้องประสบปัญหาแน่ลำบากแน่สังคมไทยเป็นหนี้จำนวนมากครับอาจารย์ เส้นทางสายนี้เราเห็นแล้วเนี่ยทำให้ผู้นำของเราก็ดีนักการเมืองของเราก็ดีหรือคนที่วางแผนพัฒนาประเทศเนี่ยทำไมไม่วางแผน เพื่อให้ประชาชนได้มีความแข็งแรงเติบโตทั้งสำนึกทั้ง การเลือกที่ดีฮะอาจารย์ทำไมเขาไม่พัฒนาแบบนี้
ผมตอบแบบเศรษฐการเมืองนะ เพราะปัจจุบันเนี่ย ระบบเศรษฐกิจและการเมืองของเราเนี่ยถูกครอบงำด้วยทุนสามานมากเกินไป
ครับ
ทุนสามานเนี่ยมันคิดแต่จะเอากำไร
ครับ
มันไม่ได้คิดถึงผลกระทบต่อสังคม
ครับ
นะ
และชนชั้นนำไม่คิดเหรออาจารย์ ไอ้ราชการปลัดกระทรวงอะไร
ก็ ถามว่าชนชั้นนำเป็นใครอ่ะ เชื่อไหมบางกระทรวงเนี่ย ข้าราชการ49 40กินเงินเดือนบริษัท บางกระทรวงนะในบางกระทรวงในบางกระทรวง
รับ ในบางกระทรวง ใกล้ๆกับสถานีผมก็มี <laughs> ข่าวมาอย่างนั้น
คืออย่างนี้นะและจะเอายังไงอ่ะ เพราะว่าพอคนมันตกอยู่ภายใต้ลัทธิบริโภคนิยมนะ
ครับ
ไอโฟนรุ่นหนกออกกูจะซื้อไอโฟนนะรถใหม่ออกกูจะซื้อรถอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มันจะเอาเงินจากไหนมา ถ้าไม่หาเงินพิเศษ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นขณะนี้นะ ข้าราชการระดับสูงนะ จำนวนมากนะที่ต้องทำอาชีพที่สอง
ครับ อ๋อ
นะซึ่งอาชีพที่สองนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าคืออะไร
ครับ
นะแต่ทุกคนก็มีทั้งนั้นอ่ะ
เป็นบอร์ดเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรเยอะแยะ
สารพัดนะเป็นได้สารพัด
อาชีพที่สามก็มี
เยอะแยะนะ
เป็นสารพัด
นั่นแหละ
บริโภคเกินตัว
ท่านแน่นอนนะ คือถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็หาไม่ทันสมัยหาว่าตัวเองไม่มีความสามารถอย่างผมเนี่ยไม่มีความสามารถ
ครับ
นะ ไม่มีความสามารถ
อาจารย์หวงแผ่นดินอาจารย์รักชาวบ้านมากไหม
เราอยู่กินอย่างแบบของเรามาทำอะไร โอ้49 40กินงี้เหรอมันเป็นอย่างนั้นไปอีกนะมองอย่างนั้นไปอีกนะ
ครับ
เพราะกลายเป็นว่าเราเป็นคนแบบแย่มาก สังคมนี้เนี่ยคนทำดีแบบสมถะแย่มาก เพราะคนมันแทนแรงกดดันไม่ได้
ครับ
เพราะมันทนแรงกดดันไม่ได้ก็ทำเหมือนคนอื่นเขา ใช่ไหม ทีนี้
ช่อฉนก็เอา
เส้นทางนี้เนี่ย ถามว่ามันลดได้ลดแต่เผอิญว่า คนที่มีอำนาจในการกำหนดเส้นทางเนี่ยเป็นคนพวกนี้หมดไง
ครับ
แล้วใครมากำหนดอ่ะ ผมยกอย่างนะ ผมอยู่สวีเดนเนี่ย ภายใต้การปกครองของพรรคโซเชียลเดโมแครตนะ
ครับ
พรรคโซเชียลเดโมแครตเนี่ยคือเป็นพรรคของมวลชน
ครับ
นะ เขาจะบอกเลยนะ โทรทัศน์เนี่ย รายการเด็กห้ามโฆษณา
ครับ
นะ แล้วก็มีช่องโฆษณาอย่างเดียวสองช่อง
ครับ
ใครอยากโฆษณาอะไรไปเลยนะ
ไปโน่นซะ
ใช่ไหม
หาปัญญาให้คนดีกว่า
ถูกต้อง
อืม
นะอันที่สองนะ ในประเทศเหล่านี้เนี่ย เขาจะมีกลไกในสิ่งที่ว่าเรียก countervailing power
ครับ
อำนาจต่อรองของประชาชน
ครับ
ในรูปแบบต่างๆนะ
อืม
ที่จะคอยถ่วงดุลพวกทุนสามาน
ครับ
นะคือทุกคนก็ยอมรับว่าระบบทุนนี่นะมันมีทุนสองประเภท
ครับ
พวก robber baron เนี่ย robber capital เนี่ยเขาเรียกทุนสามาน
อืม ครับ
มันทันโกงมันโกงมันหนีภาษีได้มันหนี
อืม หลอกได้หลอก
มันฉ้อฉลได้มันฉ้อฉล
อืม
มันกดขี่แรงงานได้มันกดขี่พวกนี้ก็ทุนสามาน
ครับ อืม
อีกพวกหนึ่งเขาเรียก decent capital
ครับ
ทุนที่มีคุณค่า
อืม
นะเพราะฉะนั้นเขาจะพยายามที่จะ กดดันไม่ให้ทุนสามานมันครองอำนาจ
ครับ
นะแล้วก็ส่งเสริมทุนมีคุณค่าเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นในพรรคโซเชียลเดโมแครตนะก็ไม่ใช่เขาไม่มีทุนนะ
ครับ ครับ
แต่เขาต้องการทุนที่มีคุณค่า
ครับ
เขาจะส่งเสริมให้คนเนี่ยมีอำนาจต่อรอง
ครับ
ปกป้องสิทธิตัวเอง
ครับ
นะเราเรียกว่าสร้าง industrial democracy ประชาธิปไตยในอุตสาหกรรม นะสร้าง
อืม
countervailing power อำนาจต่อรองซึ่งกันและกัน
เขาเท่าทันนะ
ใช่เพราะฉะนั้นในเยอรมันนี่นะ
อืม ครับ
พอพรรคโซเชียลเดโมแครตขึ้นปกครอง เขากำหนดเลย
ครับ
ทุกโรงงานที่มีคนงานตั้งแต่ 1,000 คนขึ้นไป
ครับ
จะต้องยอมให้ตัวแทนคนงานหนึ่งคนอยู่ในบอร์ด
ครับ
จะได้รู้ว่ากำหนดนโยบายยังไง
อ่า
เอาเปรียบแรงงานหรือเปล่าเอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่า
ได้มองเห็นอนาคต
มา
กำหนดได้
เพราะฉะนั้นสมมุติว่าวันหนึ่งนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคุณยุพยงไปนั่งอยู่ในบอร์ดปตท.
ครับ
นะใช่ไหม
อ่า อ่า
เอาละเขามี20คนเรามีคนเดียวพอแต่เรามีปากเสียง
พอจะได้รู้ว่า อ่า
เรามีคนอยู่ข้างหลัง
จะได้รู้ว่ามันทำอะไรกันบ้าง
มึงทำอะไรกันบ้างเห็นไหมเขาเป็นอย่างนั้นของเยอรมัน
เออ ควรไม่ควร
ถูกต้อง
อืม
เยอรมันก็เป็นอย่างนั้น นะ
อืม
หรืออย่างในสวีเดนนี่นะ
ครับ
ในช่วงหนึ่งนี่ที่ผมตอนไปเนี่ย รถวอลโว่เนี่ยนะ
ครับ
หุ้นของคนงานในครึ่งหนึ่งนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพวกสหภาพแรงงานขับวอลโว่หมดเลย
อ๋อ และเขาก็ชอบสิเขาเป็นเจ้าของเนี่ย
เขาก็ชอบ เจ้าของ
เขารู้สึกเอองานทุกชิ้นเขาได้มีส่วนร่วม
คนวอลโว่กลายเป็นรถคนงานไปเลยนะบ้านเขาเนี่ย
อืม
เพราะเขามีหุ้นอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น พูดง่ายๆว่า ทุนเนี่ย ถ้ารู้จักใช้มันก็เป็นประโยชน์
ครับ
นะมันอยู่เป็นทุนในมือใครไง
อ่าทุนในมือใคร
มันอยู่ในมือทุนในมือใครถูกไหมเพราะฉะนั้นผมเนี่ยต้องต่อสู้ว่า เราอยากให้ทุนอยู่ในมือประชาชน
ครับ
เราเรียกเป็นทุนภาคประชาชน
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันทุนอยู่ในมือทุนผูกขาดอยู่ในมือทุนสามาน
อาจารย์ครับเราได้เห็นภาพของสังคมไทย ไก่พื้นบ้านหาย
หาย
ผักพื้นบ้านหายพืช GMO มาแทนข้าวโพดพื้นบ้านหายของกินที่ประชาชนผลิตได้เนี่ยมันหายจากไร่นาหมดนี่นะไม่ปลูกไม่ส่งเสริมไม่สร้าง
เดี๋ยวนี้ อาโกจะขายซาลาเปายายเมาจะขายข้าวแกงเนี่ย
อ่า
ลำบากแล้ว
ครับ
เพราะมันขายแทนหมดแล้ว
อ่า
<laughs> มันต้องไข่ขายแล้วตอนนี้
อ่า ข้าวแกงมีไส้กรอกมี
คุณดูสิ
ขนมจีบซาลาเปา
ผม
เอาหมด
กลุ้มใจนะ
ธุรกรรมทางการเงินก็เอา
ถ้ามันไปต้มไข่ขายเนี่ย โอ้โหแล้วชาวบ้านจะทำอะไรกินวะเนี่ย
เมล็ดผักลูกเป็ดลูกไก่เอาหมด
หมดนะ พันคำถามว่า
โทรทัศน์ก็มี
ทำไมนะ อำนาจทางการปกครองการเมืองบ้านเราเนี่ย
ครับ
จึงปล่อยเกิดภาวะเช่นนี้
ครับ
คำตอบคือว่าเพราะว่าคนเหล่านี้ที่นั่งอยู่ในอำนาจเนี่ย เบื้องหลังเนี่ยมันคือทุนสามานคุมอยู่
รับปัจจัยจากเขา
คุณดูง่ายๆนะ องค์ประกอบ แม่น้ำห้าสายเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม มันมีสีสันของทุนสามานอยู่ตั้งกี่ตัว
ครับ
นะผมพูดอย่างนี้นะผมบอกว่า คนที่มีอำนาจจะทำอะไรได้เนี่ย
ครับ
จะไม่พูด
อืม
คนที่เขาปล่อยให้พูดเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีอำนาจจะทำอะไรได้
อืมพูดไป
พูดไป
พูดไปแล้ว <laughs> เห็นภาพสังคมไทย
นะ แล้ว มันแบ่งพวกกันแล้วอันนี้ครองน้ำทั้งหมดอันนี้ครองอาหารทั้งหมด
ครับ
อ้าว
ยึดอากาศ
คิดดูนะหมดเลย ได้ข่าวว่าตอนนี้ไปเทคโอเวอร์น้ำซีอิ๊วแล้ว
อ่า
มันไปหมดนะ
อ่าอ่า
มันจะเหลืออะไร
เอาทุกอย่าง
เพราะฉะนั้น เมื่อคุณครองอำนาจมาก ผลผลิตมาก
ครับ
คุณต้องกระตุ้นการบริโภค
ครับอ้าวเ
ถ้าไม่กระตุ้นการบริโภคมันขายไม่ได้
ป็นหนี้เข้าไปเอาเงินเติมเข้าไป
อะ สสส
อืม
ออกรณรงค์
อืม
เมาไม่ขับ
อ่า
เมาเป็นอย่างนี้นะ
อ่า
สุขภาพไม่ดี
เมาไป
ถามว่ายอดขายลดไหมครับ
ไม่ลด
อ้าว
อืม
เห็นนะ
บุกไปตามมหาลัยสถานการศึกษามีแต่โรงเหล้า
เออ
ทุกผับ
เออ
นี่คือประเทศของเราครับอาจารย์
ใช่ไหม เด็กๆสมัยนี้ไปไหน ถ้าไม่เจอเลข7หงุดหงิด
อืม
ต้องหาเลข7ให้เจอ
อาจารย์ครับ สะท้อนภาพหนึ่งในชนบทมีกล้วย มีอ้อยมีข้าวเหนียวมันไม่ทำอาหารขนมหวานให้เด็กกินแล้วซื้อ
มันไม่ใช่อย่างขนาดนั้นนะ ถ้าคุณยุพยงเนี่ย มีหลานวัย5 ขวบ 6 ขวบเนี่ย
ครับ
ไปตาม ตั้งแต่มันอายุ5 ขวบถึง8 ขวบวันนี้ มันมีสักวันไหม ยายอยากกินกล้วยบวชชีมันมีไหม
พิซซ่า
อ่า
ชีส
อ่า
เค้ก
อ่า
คุกกี้
อ่าใช่ไหม
ดูมัน
มันจะกินเป๊ปซี่มันจะกินทิวลี่มันจะกินจิกกาดี้มันจะกิน
อ่า โคลา
ทวิตตี้อะไรของมันเนี่ย
อาจารย์ครับ
สารพัด
นี่เราไม่พูดถึงสุขภาพนะ
เพราะอะไรครับ
ความเสื่อมของสุขภาพเราไม่พูดนะ
มันจะท้อนเศรษฐกิจยังไง
อืม
การที่เด็กๆรุ่นนี้เพราะความรู้สึกอย่างนี้นะ
ครับ
มันแปลว่าอะไรแปลว่าชีวิตของมันต้องพึ่งโรงงาน
ครับ
นะเมื่อพึ่งโรงงานโรงงานก็ขายได้
ครับ
ทุนก็โต แต่ถ้าเด็กๆร้องอยากกินกล้วยบวชชีใช่ไหมมันไม่พึ่งโรงงาน มันกินกล้วยหลังบ้าน
อ่า
ถูกไหม
ครับ
เด็กๆอยากกินขนมจากมันพึ่งใบจาก
ครับ
มันพึ่งมะพร้าว
ครับ
หลังบ้าน
ครับ
นะโรงงานขายไม่ได้เห็นไหม
ครับ
เพราะมันต้องทำให้เด็กๆเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยนะต้องพึ่งทุกอย่างจากโรงงานและสถานประกอบการของทุนไง
อาจารย์ครับเส้นทางสายนี้ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยมันเป็นกุศลนะ มันทำแล้วประเทศชาติแข็งแรงประชาชนอยู่ได้มีความสุขเส้นทางสายนี้เป็นกุศลเป็นบุญเป็นบารมีแต่ทำไมเส้นทางสายทุนสามานมันลากคนไปสู่อกุศลแห่งความล่มจม ทรุดโทรมทั้งสุขภาพทรุดโทรมทั้งเมืองเป็นหนี้สินทำไมเส้นทางสายนี้ยังเดินฮะอาจารย์ผู้นำประเทศอันเป็นที่รักเนี่ยทำไมเขาไปนำไป
เขาถามคุณอย่างนี้ ถ้าเราเป็นโจรปล้นแล้วรวยเร็วเนี่ยแล้วไม่มีใครจับเราได้คุณอยากจะเป็นไหมล่ะ
มันก็เลยนิยมการปล้นไง
ก็ใช่ไงเพราะมันปล้นแล้วมันก็ได้มันไม่มีใครทำอะไรมันน่ะ
ครับ
เป็นพระแล้วก็จนน่ะ
อ่า
ใช่ไหมก็เหมือนนักการเมืองพูดนะโอ้ยเป็นอย่างพรรคพลังธรรมมันก็จน ถูกไหม
ครับ
ไม่เป็นดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าเห็นไหม
อืม
ก็คนเราเนี่ยนะถ้ามันเดินทางสายต่ำ แล้วมันบรรลุความต้องการ
ครับ
แล้วใครมันจะเดินทางสายสูง
ครับ
ใช่ไหมเพราะสังคมเนี่ย มันต้องลงโทษคนเดินทางสายต่ำ
อาจารย์พูดเหมือนกับท่านทูตสุรพงษ์ชัยนามเป๊ะเลยว่า ถ้ารัฐไม่เข้าไปช่วยรัฐคือประชาชนคือรัฐเป็นของประชาชนไม่เข้าไปควบคุมจิตฝ่ายต่ำนะไอ้จิตฝ่ายต่ำมันโผล่แน่เห็นเลย
มองทางจิตวิทยานะคุณยง มนุษย์เนี่ย ถ้ามองตามภาษาฟรอยด์นะ
ครับ
มันมีอีโก้มันมีอิดนะพูดตามภาษาผมเนี่ย
ครับ
มนุษย์เนี่ย มันเป็นสัตว์ผสม
ครับ
มันมีพันธุ์สัตว์อยู่สองพันธุ์อยู่ในตัวเรา
อืม
นะ พันธุ์ที่หนึ่งเขาเรียกสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
พันธุ์ที่สองคือสัตว์ประเสริฐ
ครับ มีอยู่ 2,000 อยู่ในตัวนี้
มันฆ่ากันไม่ลงฮะ
<laughs> ครับ
หน้าที่ของเราเนี่ย เราต้องทำให้สัตว์ประเสริฐเดินหน้าสัตว์เดรัจฉานเดินตามหลัง
ครับ ครับอืม
แต่พอเราไม่ระวังตัวนะสัตว์เดรัจฉานมันนำหน้า สัตว์ประเสริฐถูกผลักอยู่ข้างหลัง
ครับ
จิตใจมนุษย์อ่ะ
ครับ
มันถึงมีศาสนาขึ้นมาไง
ครับ
ศาสนาเนี่ยพยายามทำให้สัตว์ประเสริฐมันอยู่ข้างหน้า
ครับ
อีโก้นะฟรอยด์เรียกว่าอีโก้
ครับ
นะ สัตว์เดรัจฉานอยู่ข้างหลัง
ครับ
แต่ว่าระบบการโฆษณาระบบการกระตุ้นระบบการหล่อหลอมทางสังคมของเราเนี่ย มันกระตุ้นให้สัตว์เดรัจฉานเดินนำหน้า
ครับ
เพราะเดรัจฉานเดินนำหน้าแล้วมันบรรลุความต้องการได้ไวกว่า
ครับ
สังคมไทยเป็นอย่างนั้น
อาจารย์ครับ วันนี้ในช่วงสุดท้ายอยากจะฟังคุยอาจารย์สัก2 ชั่วโมงนะครับ เราได้เห็นภาพว่าสังคมคาดหวังมากกับการปฏิรูปเที่ยวนี้ เส้นทางสายที่เป็นกุศลคุณก็มองเห็นเส้นทางสายที่เป็นอกุศล นะครับเราก็มองเห็นแล้วเรียนรู้กันมา9 ปีแล้ว เงิน การเมืองเสพเงินเป็นพรรคสหารเราก็ได้เรียนรู้แล้วทุนสามัญมันครอบทุกองค์คาพยพของรัฐเราก็ได้รู้แล้ว นับจากนี้ไปนะอาจารย์ ทำอย่างไรกันดี เนี่ยฝากความหวังไว้กับสปช.ทุกคนฝากความหวังไว้หมดเลย
สังคมแบบนี้นะครับอย่าฝากความหวังกับใครนอกจากตัวเอง
ครับ
นะแม้แต่ตัวเราเองต้องเตือนตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเดรัจฉานนำหน้าหรือเปล่าวะ
ครับ
ถูกไหมไม่มีทางหรอกครับ
ครับ
นะ ทำไมผมพูดนี้ ผมอยู่กับการต่อสู้มาตลอด
ครับ
นะ ตั้งแต่ปี12ปี16ปี19ปี35สารพัด จบลงเหมือนกันครับ
เหมือนกัน
สุดท้ายเดรัจฉานนำหน้านะ
ครับ อาจารย์ครับผมนึกถึงพระดำรัสที่มีความหวังนะครับเวลาไปในชนบทไปดูทำข่าวที่ศูนย์กสิกรรมมาบเอื้อง การพัฒนา เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง ความขาดแคลนของประเทศก็ไม่ใช่ปัญหาหากมีปัญญาและความเพียรเป็นพระดำรัสเป็นคาถาที่สอนให้เราได้มีกำลังใจ เส้นทางสายกุศลแบบนี้ ทำไมไม่สร้างไม่ทำไม่ดันกัน
คือ มันเป็น แนวทางสองแนวทางที่เรากำลังเป็นอยู่
ครับ
ถ้าแบบที่คุณพูดเนี่ยเราถ้าผมพูดนะเราเรียกแนวทางน้ำบาดาลนะพูดง่ายๆนะเราก็ขุดน้ำบาดาลขึ้นมาในแหล่งที่น้ำมันสะอาดน้ำบาดาลมันก็สะอาดนะขุดจากใต้ดินเนี่ยนะ
ครับ ครับ
แต่เป็นบ่อเล็กๆอ่ะ
ครับบ่อเล็ก
นะ บ่อเล็กๆเราก็ขุดขึ้นมาเราทำเรากรองอะไรก็เรากินนะหมู่บ้านนี้ก็มีน้ำสะอาดกินนะ
ๆครับ
ขุดมาจากใต้ดิน แต่อย่าลืมว่าน้ำบาดาลเนี่ยมันอยู่ใต้ฟ้า
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วฟ้าปัจจุบันมันเป็นฟ้ามลพิษ
ฝนกรดมั่งอะไร
พอฝนตูมลงก็จบฮะเราทำให้ตายนะ
ฝน
ถูกฝนหาเดียวจบหมดเลย
ครับ <laughs> น้ำในไอ้ที่เราขุดบ่อเล็กอ่ะ
นี่ภาพเป็นอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
เพราะนั้นเนี่ย ตราบใดก็ตามเนี่ย ถ้าคุณไม่ทำให้ท้องฟ้าสะอาด
ครับ
น้ำฝนมันก็กินไม่ได้
ครับ
นะน้ำบาดาลก็ชิบหายหมด นะถามว่าทำไง ท้องฟ้าของผมเนี่ยถ้าพูดภาษาเศรษฐการเมืองเขาเรียก superstructure
ครับ
คือโครงสร้างส่วนบน
อ่า
อันได้แก่การเมืองการปกครองนะกฎระเบียบกฎหมาย
ครับ
นะผู้ว่าประเพณีวัฒนธรรมต่างๆประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของเราเนี่ยประเพณีข้างล่างยังดีๆอยู่นะถ้าข้างบนถูกทำลายหมดแล้ว
ครับ
นะเพราะตัว superstructure เนี่ยนะปัจจุบันนี้นะ มัน มันไม่เกื้อกูลที่จะก่อให้เกิดฐานข้างล่างดีๆนะพวกอุดมการณ์ความคิดจิตสำนึก
ครับ
มันมีแนวโน้มเป็นไปทางต่ำหมดพูดง่ายๆผมว่าเป็นความคิดเดรัจฉานหมดแล้ว
ครับ
นะ
ครับ
ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไปด่าใครนะ
สอนธรรมะ
ในปรัชญาทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
ครับ
อดัมสมิธพูดเสมอนะ
ครับ
ว่า มนุษย์เนี่ย นะเศรษฐกิจมนุษย์เนี่ยนะขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
นะซึ่งผมเรียกว่าเนี่ยเป็นสันดานเดรัจฉานทั้งหลาย
ครับ
เหมือนกันหมดนะครับ
ครับ ครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ณรงค์ เพ็ชรประเสริฐนะครับวันนี้ท่านไม่ได้พูดถึงเศรษฐศาสตร์อย่างเดียวนะครับมองเห็นสังคมไทยมองเห็นพัฒนาการของคนมองเห็นจิตใจของคนตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับเราได้เห็น ความเสื่อมของสังคมนะครับผมคิดว่าวันนี้มีความหมายทีเดียวครับขอบพระคุณอาจารย์ณรงค์มากครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ตามรายการเลยครับ